โปรดอริยธรรมน้อมนำความสงบสุข องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า สั่งบอกลงมาว่า ผู้ใดยังไม่ลดละเลิกกินสรรพสัตว์ ผู้นั้นจะต้องไปเกิดเป็นสรรพสัตว์ ตำหนักตรีมูรติพุทธอริยเมตไตร สถานปฏิบัติอริยธรรม พ่อพระอริยธรรมไกรเทพ ไกรเดชบุญรอด เพลงอโศกรักสลักใจ เป็นอริยธรรมบำบัด อโศกนี้ มีแดนแวนแควนดวงมาร ข้าครองรักยั่งยืนนาน จำหลักวิญญาณด้วยดวงชีวา ก่อกำแพงใจกั้นไว้รายรอบอาณา สร้างสรรพาราไว้รอคอยท่าว่า เศรษฐี ชาตินี้ชีวีข้าพลีสังเวย ไม่ยอมรักอื่นชื่นเชย อโศกเจ้าเอ๋ยโปรดจงปราณี อาองค์เทวันข้านั้นมีคู่ชีวี มอบรักภักดี แล้วมามีมารแกล้งพลานหัวใจ นางเอ๋ย อยู่แคว้นแดนใดดวงใจของข้า ข้ารอนแรมมาสุดลาฟ้าไกล ข้านี้ขอจัดรถทองท่องไป รับเจ้ามาไว้ ณวังเวียงใจเป็นคู่เสน่หา อโศกนี้มีแดนแวนแควนวิไล ข้ามีรักคู่หทัยสถิตอยู่ในวางกลางอุรา ข้าคอยจอมใจหวั่นไหวในห้วงวิญญา เทพไทยเทวา พระแม่คงคาจงโปรดเห็น ใจ นางเอ๋ย อยู่แคว้นแดนใดดวงใจของข้า ข้ารอนแรมมาสุดลาฟ้าไกล ข้านี้ขอจัดรถทองท่องไป รับเจ้ามาไว้ณวังเวียงใจเป็นคู่เสน่หา อโศกนี้มีแดนแว่นแคว้นวิไล ข้ามีรักคู่หทัยสถิตอยู่ในวางกลางอุรา ข้าคอยจอมใจหวั่นไหวในห้วงวิญญาเทพไทยเทวาพระแม่คงคาจงโปรดเห็น ใจ